อร่อย หน้าโคตรตึงอร่อย ของพี่แก้วเดียวเหรอพี่ ของพี่แก้วเดียวใช่ไหม
กินอะไรแก้วอะไร
น้องมึงเอาพ่อกลับไปปะถ้าพ่อไม่พร้อมไม่ต้องออกมาจากบ้านไป
เอาเอาเอส
ไปมึงเชื่อกูไอ้น้อง แก้วเดียวใช่ไหมพ่อ
ผมนะแก้วเดียว
ผมเอาเอาเอาเอสเย็นกับหวานน้อย
ก็พูดดิมึงอมเหงือกกันตำหาเหวอะไรวะเนี่ย กูก็รอคำสั่งไปเถอะ
เอาเอสเย็นหวานน้อยแก้วนะครับ
แค่นั้นแหละเออแล้วป้ากับเอเดนใช่ไหม
เอ้ย
ใช่ใช่ใช่
เออ พูดสิ
จะได้ไว
จะได้ไวๆมันไม่ได้ช่วยไวขึ้นเลยอมเหงือกเนี่ยไม่สั่งไม่พูดอะไรเนี่ย พูดสิพ่อนี่ ตีตาย
ๆเมื่อ เมื่อกี้กำลังดูเลยรายการอยู่
ครับพ่อ อ๋อ
ไม่รู้จะกินอะไร
จะกินอะไรด้วย ไปพ่อกลับบ้านไปกินข้าวกับเมียไป เหนื่อยอะ ไอ้น้อง น้องน้องถ้าพ่อมึงไม่พร้อมออกจากชายคาบ้านนะมึงออกไปบ้านนะมึงรู้ไหมเนี่ย เออไอ้ที่มีพ่อมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกบอกให้เราไปกินข้าวกับเมียดู
เออ
เขากินรออยู่นู่นข้าว เขายืนรอตั้งนานแล้ว
ยืน ยืนรอตั้งนานใช่ไหม
กินข้าวไปซื้อข้าวมากินแล้ว
มึงไปดึงแม่ก่อนไอ้สัตว์เดี๋ยววาร์ปเข้าไปในเสาพิงขนาดนั้นไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าเจ้าของเสาซะแล้ว
ยืนนิ่งอะไฟดูดพี่
อะไรนะ
ไฟดูดแล้วยืนนิ่งไงวะ
แต่แม่มึงยังอยู่นี่แม่หรือ เอ ไอเนี่ย ไอ้สัตว์ เอาแม่มาเลย เหี้ยเลยแล้วพ่อก็ไม่ห้ามเลย บอกกระจอก
หน้าที่ได้ดีกว่าพี่พี่สอนให้บอกเออคอยบอกตลอด
เห็นไหม
ไม่ไม่ไม่
เห็นไหมเขาบอกตลอดพ่อมึงไม่พร้อมกูบอกแล้วเนี่ย
ไม่ ก็ขนาดคุณพระคุณพระคุยด้วยกูยังไม่คุยกับคุณพระอ่ะ
ใช่กูก็พยายามคุยพ่อมึงไม่ไม่สั่งอะไรสักทีวะเหี้ยกูก็จะคุยด้วย
ขนมปังไหมคะ
ตอนนี้เอสหวานน้อยของน้องมันก่อนป้าหวานน้อยได้ไหมป้า
ได้ครับได้ได้
เอาเหมือนกันเลยเนาะ
เอาป้าก็หวานน้อย จะกินเหมือนกันนี่เองใช่ไหม อ่ะเห็นไหมกูถามป้ามึงใช่ไหมป้ามึงยังเงียบอยู่ มึงอยู่กับป้ามึงเหนื่อยไหมถามจริง
วันนี้ วันนี้วันนี้มามุกเงียบนะ
อ๋อมามุกเงียบ
เออมุกเงียบ
เขาเรียกมุกหักหน้าป้า ส่งเฮียอะไรไม่เอาเลย ส่งอะไรไปไม่เล่นหาอะไรเลยป้ากูโอ้โหปล่อยกูเคว้งอยู่เดียวอารมณ์เหมือนรับกูหน้าบ้านแล้วปล่อยกูเกาะกลางเลย กูก็เจอแต่รถพ่วงตรงวิหารแดงไอ้เหี้ย อ้าวเอ็ดหวานน้อยอีกแก้วนึง แม่งจะได้หมดเวรหมดกรรมกับกู จะได้ไปไปสักทีข้างหลังอีกสี่ครัวเรือนกูก็พูดอยู่ก็บอกเขาด้วย ไม่พูดเหี้ยอะไร หันมาทียืนลอยก็รับถุงยังชีพไปสัตว์ กูงงเลยอะไรวะเนี่ย
เอารถขับถ่ายกันหลังร้านเลยไม่ต้องไป
เท่าไหร่
ร้อยค่ะ
ผมยังไม่ได้กินกาแฟเลยเหลือ
กาแฟ มึงจะถามเอาอะไร
ถึงว่าทำไมหางแถวโล่งจัง
นี่กาแฟ
อ๋อ
ไปกินตรงไหนถ้าสั่งกาแฟก็จะได้กาแฟ
ถึงแย่ มาแล้วของแล้วน่ะ ไม่รู้รำคาญ ไอ้ปังนี่มันทำงานอยู่ มันมาแล้ว เหรอเดี๋ยวไล่ให้ไปก่อนเพราะว่า
ข้างหลังครับ
อเมริกาโน่เย็นหวานน้อย ค่ะ ลงไม่ได้กินอะไรไปแล้วอ่ะ อ้นอะไรบ้าง มะนาว
พี่เอาพี่
ฮะ เก้าอี้
พี่เอาอะไรพี่
อเมริกาโน่เย็น
แก้วเดียว
แก้วเดียวนะ น้องกิน
ไปไปแล้วนะครับ
เอาไปสักทีเถอะป้า
<laughs>